ผมเอารถกระบะแคป 2.4 นะครับ Toyota Revo ตัวยกสูงนะ รถปี 2022 มาทดลองขับข้างนอกนะครับ เกียร์นี่สับเปลี่ยนปกติเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้ใช้มาที่ 120,000 กิโล ได้เกียร์ออโต้ด้วย ผมทำคาสปา ผมปรับสภาพนะครับ มาให้เรียบร้อยเลย บอกเลยว่ารถคันนี้ โอ้โห สภาพพร้อมใช้ ถ้าไม่คาดหวัง 100% เป็นรถกระบะที่พร้อมใช้อีกคันหนึ่งเลยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รถสวยเดียวสมาร์ทคาร์ผมเดียวจิรยุทธ์ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมจะมาแนะนำรถกระบะ สภาพใหม่ ราคาไม่แพง จอดรอๆนะครับอยู่ด้านหน้า โอ้โหนี่ คันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด กับ toyotarevo 2.4 นะครับมิกตัวกลางนะครับ super flex สีขาวสวยๆฉ่ำๆแบบนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับเลขไมล์120,000ราคาไม่เกิน 500,000 บาทได้กระบะเกียร์ออโต้สภาพดีแบบนี้ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับที่เข้ามาแล้วถ้าชอบฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับรถยนต์มือสอง ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเรามาตรวจสอบโครงสร้างไปพร้อมๆกันเลย 1 2 3 4 ผมไม่ได้ใบ้หวยนะครับสีนี่เสมอกันเลยโอ้โห รอสีขาวด้วยได้ล้อขอบ 17 สม็อกโคมตัวพิเศษนะครับตัวนี้ผลิตมาแค่ไม่กี่ร้อยคันเท่านั้นนะนี่โอ้โหสีสันนี่ เงาวิ้งฉ่ำแบบนี้เลยโอ้โหใครได้ไปนี่ถือว่าโคตรโชคดีเลยอะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับตัวนี้จะเป็นตัว Minor Change แล้วปี 21.22 ไฟหน้านะครับจะเป็น LED มีลูกแก้วนะครับหรือเป็นโปรเจคเตอร์ด้านในเลนใส ไม่มีน้ำเข้าเลนไม่มีแตกนะครับกันชนเนี่ยจะเป็นตัวเขาเรียกว่าหน้าหมูป่าเห็นไหมมันจะเป็นเขี้ยวลักษณะนี้ซ้ายขวา กระจังหน้านะครับโลโก้โตโยต้าโครเมียมขนาดใหญ่เลยสปอตไลท์นะครับด้านล่าง ติดตั้งมาจากโรงงานเป็นตัวไฟ LED หล่อๆแบบนี้ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับตัว Minor Change ตัวนี้ออกห้างนะครับ 825,000 บาทวันนี้เหลือในราคาไม่เกิน 500,000 บาท ผ่านไปกี่ปี นะครับรถปี 2022 รถใช้งานมาแค่ 3 ปี save เงินไปประมาณ 300,000 กว่าบาทคุ้มไม่คุ้มนะครับตัดสินใจด้วยตัวของตัวท่านเองเลยนะไม่ต้องพูดเยอะ โครงสร้างฝั่งด้านขวา 1 2 3 4 จัดไปนะครับสีนี้เสมอกันเลยล้อขอบ 17 ล้อโตโยต้าริ้วรอยเกิดจากการใช้งานมีมานะครับ โลโก้สัญลักษณ์โตโยต้า ได้ยางโยโกฮาม่านะครับขอบ 17 ปี 2024 ทั้งชุดเลยนี่ ยางปี 24 นะตัวนี้ขนาดยางนะครับ 65 65 R17 ตัวซีรีส์เนี่ย65เนี่ยแก้ไม่เตี้ยนะครับกำลังดีเลย ซุ้มล้อโอ้โหดูดิซุ้มนี่ขาวจั๊วเลยด้านในเห็นไหม ดูตัว body ของตัวรถนะครับเนี่ยซุ้มเดิมๆแบบนี้คอยสปริงเห็นไหมโอ้โหนี่ของเดิมของแท้นี่ นะด้านล่างนี่ไม่มีรอยหยดไม่มีคราบซึมนะครับ เนี่ยบอกเลยรถเขาสวยจริงนะบันไดข้างนี่ ไม่มีรอยเลยนะครับบันไดข้างสีดำเดิมจากโรงงานเดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูด้านล่างก่อน ผ่านการใช้งานมานะครับจะหนักจะเบาจะโทรมไม่โทรม ดูด้านบนไม่ได้ต้องดูด้านล่างด้วย สังเกตตัว เครื่องยนต์ มันจะต้องไม่มีรอย หยดนะครับรอยรั่วซึมคราบน้ำมันเครื่องนะแต่อย่างใดเนี่ยผมซูมให้ดูแบบนี้ นะครับเราเน้นความชัดเจน บอกแบบตรงไปตรงมานะไม่ต้องเสียเวลานะครับ เดิมก็ว่าเดิมโดนก็ว่าโดนขายแบบไม่เฟกขายแบบไม่อวยนะ แจ้งกันแบบตรงไปตรงมาเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาทั้งสองฝ่าย นะครับ โลโก้สัญลักษณ์ Hilux นะครับตัวนี้กระจกมองข้าง ปรับพับด้วยระบบไฟฟ้านอกจากนั้นมีไฟเลี้ยวด้านข้างกันศาสตร์สีชาโตโยต้าแท้นะครับมือจับประตูแบบโครเมียมตัวนี้จะเป็นกระบะ open cab cab เปิดได้แล้วนะนี่โอ้โหต้องบอกก่อนเลยนะครับ ริ้วรอยคันนี้ เกิดจากการใช้งานเป็นรถมือเดียวนะครับแต่ผ่านการใช้งานมามันก็จะมีรอยเขียนๆนะรอยเขียนบ้างอุบัติเหตุหนักไม่มีนะครับย้ำว่าอุบัติเหตุหนักไม่มีนะผมมีรูปตอนที่ผมไปรับตัวจากเจ้าของเก่าเข้ามาเขามีประกันนะครับ เขาก็ทำการเคลมสีนะครับ ปรับสภาพให้ทั้งคันเลยเห็นไหมสีเม็ดสีนี่ฉ่ำวิ้งแบบนี้เลยนะครับโลโก้สัญลักษณ์สติกเกอร์ Prerunner Super Flex ตัวนี้นะครับของเดิมของแท้ล้อหลังเดี๋ยวให้ดูคัสซีก่อน Toyota Revo นะครับเลขคัสซีเนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังเห็นไหมตัวนี้จะบอกตัววินนะครับเลขคัสซีของใครของมันนะครับ ถ้าไม่มีนี่ไม่ได้นะไม่มีนี่คือแสดงว่าคัสซีไม่ตรงนะครับเลขคัสซีนี่ตัดต่อมาไม่ได้นะครับไม่งั้นจะโอนไม่ได้นี่คัสซีทั้งต้นนี่เห็นไหม โอ้โหไม่มีการพ่นกันสนิมนะของเดิมของแท้เนี่ยตั้งแต่รถใหม่ป้ายแดงเลยคันนี้ประวัติดีนะครับเจ้าของเก่าเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าพี่ไก่พี่ตุ่นเนี่ยเป็นลูกค้าเป็น FC ที่น่ารักนะครับขายรถกับผมมาคันนี้เป็นคันที่8แล้วนะทั้งซื้อทั้งขายนะครับ แกใช้รถเต็มที่ก็ประมาณ5ปี6ปีนะแกก็เปลี่ยนนะครับใช้แต่โตโยต้านี่โอ้โหนี่ช่วงล่างเห็นไหม เฟืองท้ายไม่มีแหนบบรรทุกนะครับเฟืองท้ายเดิมๆเนี่ย ตัวรถเดิมๆเลยค่อนข้างที่จะออกไปแนวใหม่เลยนะพอรถผ่านการใช้งานมากี่ปี3ปีนะครับเนี่ยแผ่นกล้องให้ดูแบบนี้ เนี่ยไฟท้ายมันจะเป็นลักษณะเลข3เห็นไหม แบบนี้เป็น LED เลนส์ใสไม่มีแตกนะครับฝาท้ายเนี่ยมือจับประตูจะเป็นแบบ one touch one open สีโครเมียมมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะครับโลโก้สัญลักษณ์ เห็นไหม Hilux Vigo ตัว E นะครับไม่ใช่วีโก้เลยรีโว <laughs> จำผิดจำถูกนานๆจะมีรถใหม่ๆเข้ามานะปกติเนี่ยจะขายแต่วีโก้เลยจะลิ้นรัวไปหน่อย กันชนด้านหลังนะครับเป็นแบบโครเมียมของเดิมจากโรงงานเป็นสแตนเลสแบบนี้เลยขึ้นรูป กระบะ liner นะครับเดิมทีเป็นของ Toyota Liner มันจะมีริ้วรอยนิดหน่อยนะ ผมกลัวว่าลูกค้าได้ของ นู่นนี่นั่นไม่เอานะครับอะไรที่มันเก็บรายละเอียดได้นะครับเราก็ยินดีนะอันเนี้ยผม turn อันเก่า เปลี่ยนกระบะ liner นะครับของใหม่ให้เลยเห็นไหม ย้ำว่าริ้วรอยนะกระบะ liner ไม่มีแตกนะครับผมมีภาพรูปภาพเก่าเนี่ยให้ดูได้มันจะมีรอยลักษณะสีหยดลงไปและมันทำความสะอาดไม่ออกนะครับผมก็เลยเปลี่ยนไปเลย นะดูดิเอาใจ FC นะครับลูกค้าผมจะได้ของที่ดีไปนะของไม่ดีไม่เอานะครับบอกแบบนี้พูดกันแบบตรงไปตรงมาโครงสร้างนะครับตัวกระบะด้านหลังเม็ดอาร์ครอย spot ต่างๆเดิมๆไฟท้ายด้านขวาไฟเลนไม่มีแตก ซับด้านในกระบะนะครับฝากระโปรงด้านหลังนะครับไม่ใช่ฝากระโปรงฝาท้ายนี่เห็นป่ะซับด้านล่างเนี่ยฝาท้ายเดิมของเดิมของแท้ รถกระบะนะครับนี่ดึงให้ดู เห็นรอยลูกตั้งด้านล่างไหม นะ สันความคมมันจะต้องเป็นลักษณะนี้ รถถ้ามันโดนกระแทกเนี่ยถ้ากระบะ liner ผมเปลี่ยนมาตัวลอนเนี่ยมันโดนกระแทกก็แสดงว่ารถมันผ่านการใช้งานมานะครับถือว่าเยอะพอสมควรไม่ใช่อันนี้เป็นรถที่ผ่านการใช้งานมา standard เดิมๆแบบนี้นี่ผมดึงตัวกระบะ liner ให้เห็นแบบนี้เลย กระบะ liner แอโร่ liner เดี๋ยวเรามาตรวจสอบโครงสร้างด้านล่างกัน ให้ดูแต่ด้านบน ให้ดูด้านล่างด้วยอ่ะดูซิว่าตัวกระบะ liner เปลี่ยนมาเปลี่ยนจากอะไร ตั้งแต่ที่ผมแจ้งไว้ก็คือ เป็นริ้วรอยในตัวกระบะนะเดี๋ยวจะมองว่าเอ๊ะเปลี่ยนมาทำไมผมแพนกล้องให้ดูด้านล่างเห็นไหม ลอนกระบะด้านล่างนี่ถือว่าปกติเลยนะครับรอยซีล กระบะเดิมนะผ่านการใช้งานมาแต่ถือว่าคันนี้ไม่โทรม ยางอะไหล่มีมาให้ครบเฟืองท้ายเดิมนะครับสัญลักษณ์สติกเกอร์บาร์โค้ด จากโรงงานโช้คอัพไม่มีรั่ว นะครับนี่ให้ดูดุมล้อด้านใน นะครับปั๊มเบรกต่างๆให้เห็นสภาพแบบนี้ ของเราที่ทำ car spa ถอดล้อ4ล้อนะครับอัดน้ำยาสลายคราบทำความสะอาด clean ให้ทุกจุดเลย รถบ้านนะครับคันนี้ ซื้อเงินสดไม่มี VAT นะ ย้ำว่าเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลยกุญแจรีโมท2ดอกมีล็อกเทค1ล็อกเทคก็มี2นะครับสำรองมี1นี่โอ้โห มีไม้ครบ อ่ะรีโมทนะเดี๋ยวผมจะล็อกประตู ไฟกระพริบ1ครั้ง unlock ไฟกระพริบ2ครั้ง นะครับเดี๋ยวเรามาตรวจสอบสภาพภายในกันบอกเลยว่าคันนี้โอ้โหสภาพภายในนี่โคตรว้าวเลยอะ เลขไมล์120,000ได้รถกระบะปี 2022 ข้อสำคัญเป็นรถเกียร์ออโต้โอ้โหดูดิ ภายในนี่เบาะหนังสีดำหรูหรานะทำความสะอาดง่ายดูดิโอ้โหนี่เริ่มจากผ้าเบาะก่อนเห็นไหม เบาะสีดำเดิน ด้วยด้ายสีแดงเห็นไหมครับนี่เส้นสายแบบนี้ ของเดิมของแท้เบาะไม่มีขาดเลย นะฟองน้ำนี่ตึงเปรี้ยด้านคนขับก็สามารถปรับสูงต่ำ ตามสรีระของผู้ขับขี่ได้เลยนะครับเกียร์ออโต้นี่บอกเลยว่าหายาก ป้ายแดงคันนี้นะครับ 825,000 บาทวันนี้เหลือในราคาไม่เกิน 500,000 บาทจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ รถสวยเดียวสมาร์ทคาร์ของเราเนี่ยจะดึงขอบยางกระดูกงู ให้ตรวจสอบเสา A เสา B และก็เสา C ให้ดูว่ารถเนี่ยมันมีอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำหรือตัดต่อมาหรือเปล่ารอย spot กลมๆพวกนี้ มันเกิดจากลายการผลิตนะครับเหล็กเนี่ยมันจะซ้อนประกบกันประมาณ3ชั้น นะครับถ้ามันไม่มีเนี่ยแสดงว่ารถเนี่ยเสามันหัก รถมันลงข้างทางมามันโดนปิดจากสีโป๊นะครับมันมีการตัด เชื่อมต่อใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดของเดิมของแท้เนี่ยมันจะต้องกลมเรียบเสมอกันแบบนี้นะครับกระบวนการผลิตหุ่นยนต์ robot นะครับแบบนี้ย้ำมาจากโรงงาน ข้อสำคัญนะครับเวลาเราเอามือลูบสัมผัสหรือจับไปมันต้องไม่สากมือถ้ามันสากมือแสดงว่ามันมีการพ่นสีพ่นซับด้านในมานะครับแต่คันนี้เดิมๆแบบนี้เลยมันจะมีแก้มขยับมานิดหน่อย ทำสีชิ้นนี้มานะครับบริเวณตัวแก้มฝั่งด้านขวานะ บอกไว้เลยว่าอุบัติเหตุหนักไม่มีไล่เรียงลงไปด้านล่างนะครับ scuff plate เห็นไหม ตัวยูริเทน ของ Toyota Revo ตรงรุ่นเลย ตัวประตู cab นะครับตัวนี้มันจะมีสติกเกอร์ มี QR code นะครับแล้วก็ตัว ข้อมูลเติมลมยางสลักประตูไม่มีการโดนขันนะ โอ้โหนี่ภายในนี่โคตรกว้างเลยเห็นไหม ขึ้นลงสะดวกสบาย นะตัวแผงประตูหรือช่องแคป นะครับผ้าพลาสติกต่างๆเนี่ยอุปกรณ์ทุกอย่างไม่มีแตกหักไม่มีชำรุด ผ่านการใช้งานมันก็จริงแต่คันนี้ถือว่าไม่โทรม นะครับ เดิมๆรอยอาร์คเดิมๆ ของเรานะครับรับประกันในเรื่องของโครงสร้างฟังให้ดีนะครับ ลูกค้าใช้ไปตรวจพบหรือตรวจสอบย้อนหลัง รถพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือตัดต่อมาเราได้ระบุในสัญญานะครับเรารับซื้อคืนเต็มจำนวน นะสลักตัวนี้ เดิมๆนอกจากนั้นของผมเนี่ยรับประกันในเรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์โอนไม่ได้นะครับ คืนเงิน ให้เต็มจำนวนขาย รถมือสองผมปรับสภาพนะครับผมตรวจเช็คความพร้อมมาให้เรียบร้อยแล้วอย่างคันนี้ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองโซล่า ของเรานะครับขายตามสภาพเราไม่มีบริการหรือรับประกันหลังการขาย ผมขายในราคาที่ไม่แพงย้ำนะครับไปดูได้เลย รถปีนี้รุ่นนี้นะครับต้องมีประมาณ 500,000 กว่าบาทผมขายในราคา499บอกได้เลยว่าราคามิตรนะ ไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับราคามิตรภาพฉะนั้นผมไม่ได้ support หรือไม่ได้ซื้อบริการ ตัว warranty เพิ่มเติมให้นะอันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยเพราะว่าผมขายถูกแล้ว นะครับหาคนที่พร้อมหาคนที่รับได้นะใครมองว่าราคานี้แพงไปสีนี้ไม่ชอบนะเกียร์ออโต้ ขับไม่ได้ไม่ชอบขอให้ผ่านเลยผมมีคันเดียวนะครับผมไม่มีตัวเลือกเยอะเป็นเต็นท์รถมีไม่มากนะครับขายเฉพาะคันที่มีนะครับอันนี้ผมบอกได้เลยนะบอกชัดเจนด้วยนี่ไม่อวยนะครับฟิล์มรอบคันเนี่ย ให้คู60-40นะครับไม่มืดซะจนเกินไปแล้วก็ไม่สว่าง ซะจนเกินไป นะตัวนี้เบาะแคปเปลี่ยนใหม่ให้นะครับเบาะเดิมมามันจะมีฟองน้ำมันจะแบน พวงมาลัย ด้านหน้าโอ้โหตัวนี้จะเป็นตัวกลางตัว E นะครับตัวมิดนะครับตัวมิด พวงมาลัย multifunction สวยหรูและดูดีมากโอ้โหดูดิ รถโคตรน่าใช้เลยอะ ได้รถกระบะเกียร์ออโต้ข้อสำคัญเป็นตัว prerunner ยกสูง อ่ะ on สวิตช์กุญแจ ไฟด้านหน้าเนี่ยมันต้องติดครบทุกดวงเห็นไหมไฟรูปเครื่องไฟแอร์แบ็ก พอสักพักหนึ่งผมสตาร์ทเครื่องนะครับไฟ พวกนี้มันจะต้องดับ ชึ่งเดียวเลยเครื่องนี้โอ้โหเสียงนี่ยังนิ่มอยู่เลยนะดูดิหน้าจอ Hilux Revo โอ้โหสัญลักษณ์ ผ่านการใช้งานมา 120,000 กิโลมากไปหรือน้อยไปก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะครับ ถ้าชอบเลขไมล์หลักหมื่นคันนี้ไม่เหมาะ นะผ่านเลยนะครับผมต้องการที่จะรีวิวนะครับหรือสื่อให้กับคนที่เขาซื้อจริงนะครับซื้อจริงแล้วก็รายละเอียดการ คุยแล้วก็การนำเสนอของผมก็ถือว่าชัดเจนนะหาคนที่พร้อมหาคนที่รับได้ ไม่มาดราม่าผมนะครับนี่โหผ้าสักหลาดหลังคาด้านบน เราทำความสะอาดนะครับเราทำคาสปาถอดลักทำความสะอาด ถอดซักสิไม่ถอดลักถอดซักทำความสะอาด มีรอยเจิมนะมันจะมีลักษณะเหมือนแป้งนะครับผมก็เห็นว่ามัน นู่นนี่นั่นถอดเลยดีกว่าล้างทีเดียวไปเลยคนได้ไปนะครับเขาก็จะได้แบบโอเค happy เพราะบางคน บางท่านไม่ชอบจริตของแต่ละท่านบางคนไม่เหมือนกัน ไฟส่องแผนที่ที่ใส่แว่นตาม่านบังแดด ด้านซ้ายนะครับสติกเกอร์ตัวนี้ สกรีน นะไม่มีถลอกนะครับฝั่งด้านขวาอ่ะเดี๋ยวให้ดูหลังคาอีกรอบนึงเห็นไหม ผ้าสีเทาเนี่ยสวยๆใสๆสะอาดแบบนี้เลยรถสูงนะครับมันจะมีตัวที่จับ ขึ้นลงซ้ายขวาคอนโซลด้านบนเห็นไหมหุ้มหนัง มาพร้อมกับตำแหน่ง ถุงลมนิรภัยหรือแอร์แบ็กฝั่งด้านซ้าย เส้นริ้วแบบนี้เห็นไหม ไม่มีถลอก ย้ำว่าไม่มีถลอกนะ ไฟฉุกเฉิน นาฬิกาติดครบนะครับคีบ ช่องแอร์ไม่มีแตกหักแต่อย่างใด อุปกรณ์ใช้งานได้แบบปกติ ย้ำว่าปกติเลย จอ Android ของเดิมของแท้นะครับตัวนี้ ผมยังไม่ได้ลองเล่นแต่เจ้าของเขาบอกมี Navigator มีหรือไม่มีอันนี้มาคอมเมนต์บอกผม กันด้วยนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจออปชันนี้ ตัวนี้ต้องขออภัยด้วยไม่แม่นจริงๆนะเปิดติดฟังก็โอเคจบแล้วแต่ยังไม่ลูกเล่นอะไรสักเท่าไหร่ นะครับตัวนี้ เกียร์ออโต้ ก่อนไปเปิดแอร์ก่อน อ่ะทดสอบความแรงเบอร์1เบอร์2เบอร์3เห็นปะ รถ เร่ง ฟูแอร์เย็นนะครับข้อสำคัญโตโยต้าเนี่ยเป็นรถที่แอร์เย็น โอ้โหดูดิทิศทาง ปรับลมเข้าลมออกนะครับด้านล่าง ไฟตัดหมอกหลัง ที่จ่ายกระแสไฟ นะครับ คอนโซลกลางตัวนี้จะมีตัวที่ใส่ขวดน้ำ2ขวด เกียร์ออโต้เป็นระบบเกจไทหรือขั้นบันไดนะเกียร์นี่เข้าได้ทุกเกียร์นะครับย้ำว่าเข้าได้ทุกเกียร์มีโหมด Eco Power มาให้เรียบร้อยเลยนะครับโอ้โหนี่เห็นป่ะ ที่ใส่ของหรือเก๊ะใส่ของขนาดใหญ่ แผงประตูด้านข้างนะครับสีดำ สีเมทัลลิกเส้นสายเนี่ยสวยหรูและดูดี กระจกไฟฟ้าฝั่งด้านคนขับนะครับสวิตช์ตำแหน่งออโต้ลง ตำแหน่งขึ้นออโต้นะครับกระจกมองข้างปรับพับด้วยระบบไฟฟ้า ปรับกระจกด้านขวา ปรับสวิตช์ออก ปรับสวิตช์ลง ปรับสวิตช์ขึ้น ปรับพับกระจกนี่เห็นไหมใช้งานได้แบบปกติครบทุกบาน ระบบไฟฟ้า มีมาให้นะครับเป็นตัวกลางหรือเป็นตัว E คันนี้ป้ายแดง 825,000 บาทวันนี้เอาไปในราคาไม่เกิน 500,000 บาทดูให้จบอย่าเพิ่งออกไปไหนนะครับย้ำว่าอย่าเพิ่งออกไปไหนได้รถกระบะ Toyota Revo 2.4 โคตรประหยัดน้ำมันเลยเกียร์ออโต้นะหาคนที่พร้อมหาคนที่รับได้คันนี้ผมรับประกันในเรื่องของโครงสร้างรถไม่มีอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือตัดต่อมานะครับรับประกันการโอนโอนไม่ได้คืนเงินให้เต็มจำนวนขายนะครับแต่รถมือสองผมขายตามสภาพผมไม่มีบริการหรือรับประกันหลังการขายนะผมขายถูกนะครับผมไม่มี warranty ต้องซื้อแพ็กเกจเสริมเข้ามานะอันนี้ลูกค้าก็ รับทราบด้วยนะอันนี้ผมก็บอกแบบชัดเจนตรงไปตรงมาเลยล็อกเทคติดตั้งมาให้เรียบร้อยให้ดูอะไร ซูมให้ดูแบบนี้เห็นไหมแป้นคันเร่งด้านล่างนะครับเหล็กซิงค์บริเวณนี้ เขาไม่ได้พ่นน้ำยากันสนิมมาจากโรงงานฉะนั้นน้ำท่วมหรือน้ำเข้าเหล็กแกนตัวนี้มันจะขึ้นเป็นคราบสนิม คันนี้ผมรับประกันนะครับรถไม่มีน้ำท่วมมาแน่นอน ผมพยาง ของเดิมของแท้ของโตโยต้าเห็นไหมตัวล็อกแบบนี้ ผมด้านล่าง อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับผมถอดล้างถอดซักทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยทุกจุดเลย จะมีตรงรอยตรงนี้นิดหน่อยเห็นไหมรอยถลอกนิดหน่อยไม่น่าเกลียดนะ ย้ำว่าไม่น่าเกลียดนี่โอ้โหได้เบาะ ใหม่ๆเอี่ยมๆช่ำๆ ในราคาไม่แพง save เงินไปประมาณ 300,000 กว่าบาทคุ้มไม่คุ้มนะครับตัดสินใจด้วยตัวเองเลย ต่างจังหวัดผมมีบริการส่งนะครับนี่ ก่อนตัดสินใจควรที่จะตรวจสอบเล่มหรือสมุดจดทะเบียนสีน้ำเงิน ดูทุกครั้งนะเพื่อ ดูประวัติย้อนหลังว่ารถคันนี้มันเคยมีการหยุดใช้ เล่มสูญหายเล่มชำรุดมาก่อนหรือเปล่านะของผมเนี่ยเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยเห็นป่ะปี 21.22 นะครับ จัดไฟแนนซ์ของ Toyota Leasing พอลูกค้าเนี่ยผ่อนหมด โอนกลับมาเป็นชื่อของ พี่สุชาติเอาไม่ใช่ชื่อพี่สุชาติเป็นชื่อในนามบริษัทสุชาติกรุ๊ปนะครับเนี่ยเจ้าของเก่า ที่ให้ดูข้อมูล เจ้าของเก่าไม่ได้เนื่องจากมีลิขสิทธิ์ นะข้อมูลส่วนบุคคลเดี๋ยวจะผิดกฎ อันนี้ให้ดูไม่ได้นะครับแต่จะบอกเป็นรายละเอียดได้ หน้า 16 ด้านหลังนะครับรถคันนี้ภาษีต่อตรงตลอดทุกปี ไม่มีค้างชำระนะหน้า 18 เห็นไหม ถ้ารถมันแจ้งหยุดใช้เล่มชำรุดสูญหายมันจะ ตีตาหรือเจ้าที่เนี่ยลงข้อมูลไว้คันนี้นะครับโอนกรรมสิทธิ์จาก Toyota Leasing ขอใช้รถเขตจตุจักรกทม เวลาคนซื้อต่อไปนะครับจับมือไปโอนที่ขนส่งได้เลย นะจบนะ สิ่งสำคัญรถยนต์มือสอง หัวใจหลักนะครับนอกจากบอดี้ไม่มีการตัดต่อหรือชนหนักก็คือเครื่องยนต์ นะ อันเนี้ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าห้องเครื่องเนี่ยฝากระโปรงเดิมของเดิมของแท้สติกเกอร์ข้อควรระวังโตโยต้าซีลตะเข็บ จิกเล็บกดลงไป ไม่แข็งถ้าแข็งแสดงว่า สีโป๊ถ้านิ่มก็คือซิลิโคนแต่เกิดกาวโรงงานมันต้องหยอดเสมอกันแบบนี้เล็บกด จะประมาณนี้นะครับแล้วฝากระโปรงเดิมฝาเดิมฝาแท้สัญลักษณ์โลโก้โตโยต้า สีด้านใน มันต้องเก่ากว่าด้านนอกถ้ามันใหม่เหมือนด้านนอกแสดงว่าฝากระโปรงมันมีการทำสีหรือมีการเปลี่ยนมา น็อตฝากระโปรงด้านล่างนะครับน็อตไม่มีขยับอันนี้ก็คือเหล็กค้ำฝากระโปรง รุ่นนี้มันจะมีมาจากโรงงานนะครับหู ยึดนะครับฝากระโปรงด้านล่างน็อตไม่มีขยับเหมือนกันโครงแขน เห็นไหม นะครับ ซับด้านใน ตัวนี้ นะครับรอยกลมๆพวกนี้ก็คือเกิดจากรายการผลิตจากโรงงาน คานหน้าเนี่ยมันจะต้อง ระยะไม่ห่าง มันจะต้องชิดแนบแบบนี้ก็คือคานเดิมไม่มีการตัดต่อหรือมีการเปลี่ยนคานมาไม่ใช่นะครับอันนี้ ร่องรูเหลี่ยม มันต้องเรียบเสมอกัน คานด้านหน้าหรือคานหม้อน้ำถ้าเป็น Toyota Revo มันจะมีสัญลักษณ์ตัว R ตัวนี้คือฝั่งด้านขวา นะครับเส้นริ้วตัวนี้ เกิดจากเหล็ก ค้ำฝากระโปรงเอาขึ้นเอาลงเป็นระยะเวลานานๆมันจะเกิดรอยเส้นริ้วแบบนี้ถ้ามันไม่มีแสดงว่าคานมันโดนทำสี หรือคานโดนเปลี่ยนมานะครับแต่เกิดของเดิมเนี่ยมันจะต้องเป็นเส้นริ้วแบบนี้เห็นไหม ตัวสัญลักษณ์ L ฝั่งด้านขวา ตัวหนังสือจะต้องคม เสมอกันแบบนี้นะครับ คานหน้า รอยต่อ ของเดิมนะครับมันต้องชิดแนบสนิทแบบนี้ Toyota Revo นะครับมันจะมีแผ่นเพจตัวนี้มันจะบอกเลขเครื่องเลขถังวันเดือนปีที่ผลิต รีเวทสีเงิน ของเดิมจากโรงงานซับด้านในนะครับซุ้มล้อด้านล่าง นะรอยซีล ตะเข็บต่างๆของเดิมมันจะต้องเป็นลักษณะประมาณนี้ถ้ามันใหม่ นะแสดงว่าซุ้มตัวนี้มันโดนเปลี่ยนมา ถ้าตัวนี้ผิดรูปหรือมีการทำสีแสดงว่าคานตัวนี้ มันมีการชนด้านนี้มานะครับแต่ถ้าเกิดของเดิม ตรวจสอบจากนี้ได้เลย น็อตแก้มนะครับแล้วก็ตรง ตัวยึดฐานระหว่างคานกับแก้มนะครับตัวนี้ มาต้องชิดสนิทกันแบบนี้ ของเดิมเนี่ยมันดูไม่ยากนะครับแต่เกิดของทำมาเนี่ยมันต้องดูรายละเอียดให้ลึก แบตเตอรี่เป็นแบบแห้ง นะครับอันนี้คือข้อดี เวลารถมันทำงานน้ำกลั่นมันเดือดมันจะต้องไม่โบทิ้งลงไปด้านล่างทำให้เกิดสนิมคันนี้ไม่มีเลยโอ้โหเครื่องนี้โคตรใหม่เลยอะใหม่เจาะเลยดูดิ อ่ะชักก้านน้ำมันเครื่องให้ดูก่อน มาร์ค QC ปากกาแต้มของเดิมจากโรงงานรอยซีลรอยหยดคราบน้ำมันต่างๆนี่โอ้โหดูดิไม่มีเลยนะ พลิกรถได้จะพลิกให้ดูแต่มันพลิกไม่ได้ต้องการตำแหน่งไหนมุมไหน ถ้ามองว่าผมละเอียดไม่ชัดเจนหรือต้องการข้อมูลเพิ่มทักมา 0830694479 นะครับวิดีโอคอลรถจริงก่อนตัดสินใจได้เลย นะ ตรงปกไม่จกตานะครับเรามีตัวตน เรามีรถ นะครับ ให้ลูกค้าได้ตรวจสอบทุกคัน นะครับเราไม่ได้เป็นนายหน้านะเรามีรถให้ตรวจสอบนี่ดู ถังเติมน้ำสำรองน้ำยาหล่อเย็นสีชมพูของโตโยต้าเดี๋ยวให้ดู ฝั่งด้านซ้ายเห็นไหมโอ้โหดูดิใหม่กริบ น้องๆรถใหม่ป้ายแดงไม่พูดเยอะเดี๋ยวจะหาผมอวย พี่ๆเพื่อนๆตรวจสอบจากคลิปวิดีโอนี้ตัดสินใจได้เลยนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะย้ำว่ามาก่อนได้ก่อน ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องนะครับ พี่ๆลองตรวจสอบดูได้เลยนี่โอ้โหเครื่องนี่ เดินเรียบ เมื่อกี้ลองเร่งเครื่องแล้วนะครับควันไม่ไหลน้ำไม่ดันขับทางไกลสบายๆโห มาเลยเลขไมล์120,000วีโก้เครื่องเก่าๆนะครับวิ่งกันเลขไมล์หลักล้านขึ้นอยู่กับเจ้าของนะบางคันบางคนเนี่ยโอ้โหเลขไมล์200,000กว่าไปแล้วเครื่อง มันต้องอยู่ที่เจ้าของคนใช้รถด้วยนะครับว่าหนึ่งเนี่ยน้ำมันเครื่องถ่ายทุกกี่กิโล แล้วใช้น้ำมันดีหรือเปล่า นะอย่าไปขี้เหนียว ใช้ของดีไปเลยนะครับรถเนี่ยมันใช้งานตลอด ใช้ synthetic ใช้สังเคราะห์ เราดูแลเขาดีเนี่ยเขาก็อยู่กับเรานานๆนะอันนี้ผมบอกข้อมูลแบบ ชัดเจนครบถ้วนเลยดูเลยสภาพแบบนี้ ในราคา 400,000 กว่าบาทชอบไม่ชอบก็ตัดสินใจ ได้ด้วยตนเองเลย เดี๋ยวผมจะลองเร่งเครื่องให้ดูนะครับให้ดูว่าควันมันไหลหรือเปล่านะ นี่ โอเคควันไม่ไหลนะครับขับยาวๆสบายๆเลย มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับกับราคา toyotarevo 2.4 prerunner Super Flex นะครับสีขาวปี 2022 คันนี้ทีแรกผมจะขายราคา 529,000 บาทเราไม่ขายวันนี้เอาไปเลยนะครับราคาพิเศษสำหรับ FC จองให้ทันนะ 499,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้นะครับลูกค้ามีประวัติสินเชื่ออย่างน้อย1ปีประวัติดีกู้ได้เต็มใช้เงินออกรถ0 บาทผ่อนเดือนละประมาณหมื่นหลักร้อย ย้ำนะครับหมื่นหลักร้อยยอดจัด 500,000 นะ ไม่ใช่ราคา 300,000 นะครับจะหลักพันเป็นไปไม่ได้นะครับเราอยู่ความจริงนะผมบอกแบบตรงไปตรงมา6ปีหรือ72เดือนหรือท่านใด ที่มองว่าจัดไฟแนนซ์ยุ่งยากไม่อยากเสียดอกเบี้ย ซื้อสดไปเลย นะไม่ต้องเสียเวลา นะครับราคานี้พร้อมโอนต่างจังหวัดผมมีบริการส่ง ทักเข้ามาได้เลยนะครับโอนจองเข้ามาก่อนได้เลยนะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อน หรือท่านใดนะครับผ่านมา ถนนรังสิตปทุมธานีมุ่งหน้าตลาดพูนทรัพย์ พิกัดที่ร้านนะครับพิมพ์ใน Google หรือปักหมุดไปได้เลยนะเดียวสมาร์ทคาร์รังสิตปทุมธานีอยู่ระหว่างอาชีวะปทุมธานีซ้ายมือ นะครับอย่าจอดรถด้านนอกนะจอดรถด้านใน แยกแฟลตปลาทองอยู่ซ้ายมือนะครับเลยมาประมาณ50 เมตร ชิดซ้ายทางเข้าเนี่ยจะอยู่ด้านซ้าย ที่จอดรถนะครับเรามีที่จอดรถด้านใน ด้านหลังออฟฟิศนะจอดได้เลย ผ่านมานะครับสังเกตทีมป้ายด้านบน เรามีหน้าร้านชัดเจนนะครับทีมน้ำเงินเหลือง เดียวสมาร์ทคาร์ หารถคุณภาพดีได้ที่นี่ 083-069-4479 ก่อนโอนเงินจองเข้ามานะครับโทรมาเบอร์นี้ก่อนนะ มีมิจฉาชีพนะครับก๊อปเฟซก๊อปรถ หลอกขายรถในโซเชียลมีเดียในราคาที่ถูกกว่าตามท้องตลาด ลูกค้าหลงเชื่อนะครับโอนเงินจองหรือเงินมัดจำเข้าไปนะ บล็อกเบอร์บล็อกเฟซปิดหนีหาย ของเรานะครับมีตัวตนมีหน้าร้านชัดเจน ผม มิตรนะครับไม่ใช่มิจฉาชีพนะผมมิตรภาพ คงไม่ย้ายรถเก็บร้านหนีหายไปไหนแน่นอนนะครับเปิดมาที่นี่นะครับปีที่10แล้วมีสาขาเดียวนะครับเน้นรถบ้าน ปรับสภาพนะครับเก็บงานรถพร้อมใช้ทุกคัน นะก่อนถึงมือลูกค้า พี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับมีข้อเสนอแนะข้อติชม พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างนะครับเข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุย วันนี้ผมเดียวจิรยุทธ์ ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านติดตามรับชมรับฟังวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ